สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึงนะฮะ ตอนนี้ผมก็มารอเพื่อที่จะเป็นวิทยากรในหัวข้อการสร้างรายได้จากค่าโฆษณาโดยให้คอมพิวเตอร์ช่วยทำงานบางงานแทนมนุษย์จาก AI Style Transfer Image และก็ uipath นะครับ ก็จะเริ่มเวลาหนึ่งทุ่มนี้ผมก็มาซ้อมพูดก่อนนะครับ แล้วก็ถือโอกาสพูดกับทุกคนเลยว่าเราจะพูดเรื่องอะไรบ้างวันนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะมีการโชว์สไลด์เบื้องต้นเนาะ และในการเป็นวิทยากรวันนี้เนี่ยก็จะมีการอัดวิดีโอไว้ และก็เปิดให้ชมแบบฟรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมาเป็นเหมือนกับ demo เนาะว่าเรากำลังที่จะพูดเรื่องอะไรบ้างนะสำหรับ outline ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นหัวข้อทำไมต้องเป็น uipath uipath คืออะไร และทำไมถึงสำคัญในการในยุคของการสร้าง AI นะครับ นี่ผมก็จะอธิบายว่า uipath คืออะไร บาบาบานะ และก็ที่สำคัญคือมันคือ Robot Process Automation นะตัวหนึ่งนะ จริงๆแล้วในตลาดเนี่ยมีอีกหลายตัว แต่ว่า uipath เนี่ยเป็นตัวที่ได้รับความนิยมมากที่สุด หัวข้อต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ vision ของบริษัท uipath และว่าเขามี vision ยังไงนะในการที่นำเสนอตัว uipath มานะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เปิดเป็น Public นะครับ แต่ว่ามีมาสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คืออยู่ในตลาดหุ้นแล้ว และก็ตัวอย่างงานที่ควรเอา uipath ไปใช้งานนะ ก็จะยกตัวอย่างนะมีอะไรบ้างนะครับ และก็งานต่างๆของ Healthcare นะในโรงพยาบาลเนี่ย uipath จะลดงานได้กี่เปอร์เซ็นต์อ่าอันนี้คือในเว็บไซต์ของ uipath เนี่ยเขาก็จะเคลมเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ากี่เปอร์เซ็นต์ และก็ผลิตภัณฑ์ของ uipath เนี่ยมีอะไรบ้างนะ มันมีรายละเอียดอยู่นะ เยอะเหมือนกันนะ ผมก็ยังศึกษาไม่หมดนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมีการสาธิต uipath Studio ครับ โดยจะมีการใช้ uipath เนี่ยสแกนเอกสาร และก็เก็บลงใน Excel ให้ทุกคนได้ดูว่ามันสามารถที่จะทำการสแกนเอกสารอัตโนมัติ แล้วก็เก็บลงใน Database ของเราเนี่ยลงในคอมพิวเตอร์ของเรานะอย่างง่ายดาย แล้วก็ตัวอย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็น Email Automation ครับ ก็จะมีการเช็คอีเมลแทนเรานะครับ แล้วก็ช่วย save Attach File ลงในคอมพิวเตอร์ของเรานะ โดยที่เราไม่ต้องทำ สมมุติวันหนึ่งเนี่ยเรามีอีเมลมาเป็นร้อยๆฉบับถูกไหม เราก็ต้องมานั่งเปิดต้องมานั่งเซฟบาบาบาไปเรื่อยๆ โห เสียเวลานะ งานแบบนี้ให้คอมพิวเตอร์ช่วยทำเถอะ มันก็จะ save แบบอัตโนมัติให้เรา เราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ แล้วก็ไปเอาไฟล์มาทำงานต่อได้เลยนะครับ ทีนี้หัวข้อสุดท้ายที่สำคัญมากเลยครับ หัวข้อสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Bangsaen AI Research Center Direction to Go in twenty twenty-two and beyond นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของปีหน้าแล้วก็เรื่องของอนาคตครับว่าที่นี่มี direction ในการทำวิจัยเป็นยังไงนะฮะ อันนี้สำคัญมากนะ ในการทำ meeting ในวันนี้เนี่ยนะ ผมจะพูดได้แบบไหนนะครับ แล้วก็แล้วก็สนุกแค่ไหน แล้วก็น่าติดตามไหมนะครับ แล้วก็มีอะไรน่าสนใจไหมนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะฮะ